นี่นะ
เข้าก่อนผู้
หย่อนแล้ว เข้ามาลูกเข้ามา
คุมหน้าหน่อยภูคุมหน้าหน่อยเบาเบา
เยี่ยม
ลากแก่นอุ้ยสวย
เปลี่ยนปะ
เนี่ยไม่ต้องเปลืองนะไม่ต้องเปลืองทั้งสามลูกหรอก เออนั่งนั่งเอา เฮ้ยนั่งตีเลยเหรอ อ๋อลูกใกล้เขานั่งตี ไปหนึ่งแต้ม
ซิมันไม่ได้ระยะก็ถอยวงมาดิ
ดี
ได้เปล่าถามจานเนี่ยวัดยาวเอา
สวย
มั่นใจนะพี่
ภูหมวกอ่ะ
เออสบาย
หน้าโล่งอยู่มั้งภูกูว่า เอาไง เดินไปดูก่อนแล้วค่อยมาบอกก็ได้
ก่อนโยนเก็บอีกลูกก็ออกเลยนะ ออกไหมถามอาจารย์ดิ เก็บเลย
สวย อะไร เนี่ยเห็นไหมถ้าตีต้องยกให้ถึงเลย มัน น่าจะสองมั้ง อืมเขาล่มก่อนผู้ สงขลาครับ
มองทุกวันเนี่ย
เออ สวยกว่า เยี่ยม
นิด อย่าไปเผื่อซ้ายดิ เปิดตรงโพจิ
นำนครตังนำอยู่ครับ อืม
เข้าเก็บแต้ม
เข้าเก็บแต้มง่ายๆ
แต้มเดียวใช่ป่ะ
เหมือนเดิมลักษณะเดิมเลยภูใจเย็น
เดียว เอาป่ะ เฮ้ยไม่ใช่เรื่องตลกดี
ภู ยกตัวนี้หน่อยเบาๆคุมคุมน้ำหนักหน่อย
เยี่ยมจัด
สวย สองแต้มครับ ได้ได้ ขอกรรมการก็ได้ภู ที่มาร์กอ่ะ เปลี่ยนแต้มได้ครับ
มั่นใจดิ
ภูยกให้ถึงหน่อยลูกแรก
เปิดให้ตรงลูก
ต้องเด็ดขาดทุกลูกเลย นั้นให้มันเดินไม่ใช่ให้หยุด ยังดีที่เขาหลุด ถ้าเราเล่นแบบ ตึงๆนะเรียบร้อย ไปยังห่างเยอะ ฝั่งขวามือ เข้าได้
ถ้าเธอลูกตัวเองนะ
สวย
เขาหนึ่งไม่ส่งเหรอ
เนี่ยมั่นใจเลยธรรมชาติเยี่ยม
ให้เขาได้แต้ม
กูไปดูช่องเข้าเอา เยี่ยม ห้าต่อ
แต้มเดียว อย่างครับของตัวเอง
สวย เยี่ยม เกมสิบเอ็ดครับ
เปลี่ยนนะเว้ย ไม่สะบัดไม่ใช้นะ
เกมสิบเอ็ด เรา
มั่นใจลูก
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตีถูกแล้ว ทำถูกแล้ว วางเข้ามา
เอาได้เองเหรอ
สวยดี อืม นั่งตีครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ บวกหนึ่ง ต่อสองครับ ดี
ครับในรุ่น สิบสอง ปีหญิงนะครับ สิบสอง ปีหญิงสนามเจ็ดจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบแปดทีม
ลูกต้องเดินหน่อยเดินตรงหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่
ที่
เดิน
แต่เมื่อกี้ยิงไม่โดนอ่ะ แต่เมื่อกี้ยิงไม่โดน แต่เมื่อกี้ยิงไม่โดน
อืมตี ปัง อืม ครู เวลาตกอ่ะ ตกให้ตรงแก่นที่เรายืนอ่ะ จะไปเราก็ไปเลยไม่ต้องเบรก
เยี่ยม
เนี่ยเห็นไหม นี่สิบเอ็ดแต้มครับ
รีบไปเก็บแต้มด้วยนะ
อ่าเหลือหนึ่งมั้ง
น่าจะเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งดีแล้วโชคดีแล้วไป
สบายว่าไม่รู้
หนึ่งน่าจะเป็นสามหก
นิด
ยังได้ภูยังได้ สวยเยี่ยมมากเลย
ตรงตรงกว่า
ตรงกว่าไหมภูเดินมาดู
แต่ไม่ได้ ตีคัดก็สวยเลย
ครับขอแข่งนักกีฬาประกาศนะครับ
อยู่หน้าสวยแล้วใช่ครับ
รุ่นสิบสองปีหญิงนะครับสิบสองปีหญิงสนามแปดจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดรอบแปดปีสุดท้ายและเป็น
ภูเดินไปดูก่อน ปัง อืม นี่ต้องอย่างนี้ครับ อืม ภูเต็มเหล็กแล้วเปลี่ยนฉายาใหม่แล้ว
ถ้ายังจะมาแซง
ตี เหลือคนละใบ
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรครับ
แต้มเดียวก็เอา
ลายไม่ตรงภูไม่เป็นไร
ไป
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มใหม่ไปน่าจะหนึ่งครับเป็นสี่ครับ สี่หกครับอ่าเขาเขานำมาทีละหนึ่งก็ยัง ยังพอไหวอยู่ครับไม่ได้กระโดด สี่ต่อหกเอาใหม่ใช่ครับ
แปดปีหญิงนะครับรุ่นสิบแปดปีหญิงจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้มีคนดูเยอะๆครับ ได้ครูมั่นใจ
เปิดสวยๆตรงๆลูก
ตรงๆแก่นเลย ใช้ยาใหม่ภูเต็มเหล็ก <laughs> สวยสิ ภูลายตรงแต่เรื่องคุมน้ำหนักเดินไปดู เยี่ยม
ในรุ่นสิบสี่ปีชายนะครับรุ่นสิบสี่ปีชาย
เปลี่ยนห่างไม่เป็นไรขอให้เปลี่ยนมันต้องควรจะเปลี่ยนตั้งแต่ลูกแรกแล้วแบบนี้เปล่าครับแพ้ต้องไปตัดล่างครับ
สนามแข่ง
ทำเขาอยู่หกต่อสี่
เก้าเก้า
เดินไปดูว่าเราได้ไหม สวย
ครับในรุ่นสิบแปดปีหญิงนะครับ สนามแข่งขันที่สามสิบจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบแปดปีสุดท้ายและเป็นที่เป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบแปดปีสุดท้ายและเป็นที่หนึ่งของสายระหว่างสี่ปีชายนะครับรุ่นสิบสี่ปีชายสนาม
สองแต้มครับขยับ หนีห่างเป็นแปดต่อสี่แล้วครับ นั่นแหละที่ต้องการครับ
จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบแปดปีสุดท้ายและเป็นที่หนึ่งของ
อืมสิบเต็มสิบเลยครับลูกนี้ครับ แบบนี้แหละภู อืมตีติดครับ ไม่เป็นไรพูเหมือนเดิม ใจเย็นเหมือนเดิม
ไว้
อ่ะสวยขอแค่เปลี่ยน คุมโซนเปลี่ยนไม่อย่าหนีโซนภูอย่าหนีกลมอย่าหนีวงกลม
จะหนีวงกลมลูก
นครสงขลาครับ ตอนนี้นครสงขลา ตีไม่ได้ใช่ครับลูกนี้ตียากอยู่ครับ
สวย
เนี่ยเห็นไหมเยี่ยม โอเคเยี่ยม อ่าเห็นไหมเราคุมไหมเห็นไหมอ่า แต้มเราต้องได้ไม้ต่อไม้ด้วย ห่างคู่ห่าง
ครับในรุ่นสิบ
ครับผม
แปดปีหญิงนะครับสิบแปดปี
สวย
ไว้
หญิงสนามแข่งขันที่ยี่สิบแปด
เยี่ยมครับสิบเต็มสิบเลยลูกนี้
ในการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
โอเคครับผม โอเคอ๋อหลานมาวิ่งโอเค โอเคครับครับครับ ผมปล่อยลงแรงมาเลย
เยี่ยม ออกไป
รุ่นสิบหกปีชายนะครับ
ออก ไปดูไปออกไหมออกแล้ว
สนามยี่สิบสอง
ให้กรรมการไปดู
ออกแล้วแหละ
การแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
อย่างน้อยแต้มไม้ต่อไม้อ่ะเขาได้เราได้เขาได้เราได้จะปล่อยให้เขาได้สองไม้ติด ยังโอเคอยู่ เอาใหม่ไม้นี้เราต้องได้ อืม ปัง อืมนิดเดียวใกล้เคียงอยู่ ใกล้เคียงอยู่
ค่ะ
ฮาร์ปอ่ะต่ำลงกว่านี้แล้วก็ไปเดินหน้าโอเคแล้วโอเคแล้ว
เทศบาลนครนนทบุรีพบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับในสนามสามสิบสอง
เนี่ยเห็นไหมเขาจะแหลมมาเลย เนี่ยเขาจะแหลมมาเลย เขาไม่ได้โด่งเหมือนเราถ้าโด่งปุ๊บมันจะตกหยุด ดูด้วยดูด้วยภูดูด้วย เนี่ยเขาจะฮาร์ปไปไหม เนี่ยลูกจะแหลมแล้วก็พุ่งลงฮะ เห็นไหม
ครับในรุ่นสิบสองปีชายนะครับสนามแข่งขันที่หนึ่ง
สามเต็มเลยมั้งเนี่ย เออสามเต็มเลยให้ลูกมันมีน้ำหนักหน่อย
และสนามสามสิบแปดนะครับสามสิบแปดจะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
เอาไปเรา ใช่ครับเขาจับทางได้บางทีเขาเล่นแกนไกล สวย
กรุงเทพมหานครครับในรุ่นสิบสองปีชาย
เลยมั้งเลยเลยเยอะ
จะเลย
ก็การลากแก่นไปภูเข้าให้หมดเกม เดินไปดูเล็งลูกเรา
ครับในรุ่น สิบแปด ปีชายนะครับรุ่น สิบแปด ปีชาย
สวย
สนามแข่งขันที่สามสิบห้าจะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบรองชนะเลิศและเป็นสนาม
เอาครับขออีกลูกเดียวครับ
สามสิบหก
สวย เยี่ยม
ปัดยาวไหมปัดยาวไหม
วัดยาวไหม
ครับในรุ่น สิบสี่ ปีหญิงนะครับรุ่น สิบสี่ ปีหญิงสนาม ยี่สิบ จะเป็นที่หนึ่งของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ที เอ็ก พบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วครับสนาม ยี่สิบ
ไม่ได้ นิดเดียว
ฮาฟเข้ามา ฮาฟเข้าฝั่งซ้ายมือ เข้าฝั่งซ้ายอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ฟูฮาฟเข้าฝั่งซ้ายมือนะฮาฟเอานะ เพราะว่ามันสิบเมตรเลย น่าจะ
ปล่อยจิกแหลม
ฝั่งซ้ายนะ คุมน้ำหนักด้วย
ฝั่งนี้ดิ
สวย
ซ้าย
เนี่ยเดี๋ยวมันไหลมาเอง เนี่ยเห็นไหมต้องฝั่งนี้ ชนะแล้วอ่า
เพื่อตัดเข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายและเป็นที่สองของสายนะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้แล้ว
พบกับ
โอเค ไป ขอบคุณโค้ชเขาด้วย ขอบคุณโค้ชเขาด้วย ไปดู ชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับ จับมือ ครับ ตัดบนให้ได้ก่อน
เล่นสิบสามไม้ครับ
นี่ครับ สิบสามไม้ โอเค แคปแล้วกดแปดไว้เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ใหม่ครับ พักเครื่องก่อน เดี๋ยวให้ภูเข้าห้องน้ำก่อน